มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นเกจิดังหลวงพ่อสมพงษ์ ธีรธมฺโม ละสังขารสิริอายุมงคล วันที่ 26 มิถุนายน 2566 ได้รับรายงานว่าพระครูปราการรักษาภิบาล หลวงพ่อสมพงษ์ ธีรธมฺโม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เจ้าอาวาสวัดใหม่ปิ่นเกลียว ตำบล นครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ได้มรณภาพอย่างสงบแล้ว เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันนี้ภายในกุฏิ โดยหลวงพ่อละสังขารลักษณะจำวัดหลับอย่างสงบนิ่ง รวมสิริอายุ 86 ปี 7 เดือน 5 วัน สิ้นเกจิดังหลวงพ่อสมพงษ์ ธีรธมฺโม ละสังขาร สิริอายุมงคล ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ